คือเอาจริงๆไหม คือตอนเนี้ยตีหนึ่งสิบแปดนาที เงียบมาก บางแสนเงียบมาก จะบอกก่อนนี่คือหาดวอนภา ในวันที่ ยี่สิบสาม เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาบันทึกวิดีโอให้ดูกันว่า บางแสนณเวลานี้เป็นยังไง คือทะเลเดือดมากค่ะ ตอนนี้ทะเลเกิด ทุกคนดู ด้วยความที่เราเนี่ยออกมาจาก จากหอ มันก็เป็นอีกฟีลนึงเนาะ ที่เราได้เห็น ณ โมเมนต์นี้ ปกติจะไม่ได้ออกมาดึกดื่นขนาดนี้นะคะ แล้วก็ไม่ทราบด้วยว่า ทะเลมันจะเป็นแบบนี้ คือซึ่งน้ำขึ้นแล้วก็มีคลื่นลมแรง ซึ่งทราบว่า หลายๆวันที่ผ่านมาคือมีพายุนะคะ เก็บบรรยากาศให้ดูณบางแสน ทะเลบางแสนของเรา คือปก ปกติเนี่ย รถจะเยอะกว่านี้มาก แต่ว่าช่วงนี้ไง ช่วงที่นักศึกษายังไม่กลับมา ยังอยู่ในระบบ ระบบออนไลน์อยู่นะคะ สามร้อยหกสิบ องศา ณ เวลาตีหนึ่งเศษๆ เก็บบรรยากาศให้ดูนะคะ ซึ่งผ่านมาทางนี้พอดี แล้วเราก็อยู่ที่บางแสนพอดี โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย